เราไม่รู้ว่าตัวอ่อนที่เรามีโครโมโซมข้างในมันผิดปกติไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นอย่างเดียวว่าขอให้ตัวที่เราใส่มันเป็นตัวที่ปกติ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้คือการเตรียมผนังมดลูกให้ดีที่สุด เพื่อรองรับตัวอ่อนตัวนั้นที่เราคาดหวังว่ามันจะปกติ ก็เตรียมตามสูตรที่ครูก้อยบอกนะคะ คุณแม่ภาวินีบอกว่าครูก้อยคะใส่ตัวอ่อน 2 ตัวติดแล้วแต่หลุดไปตอน 5 week จะไปใส่ใหม่เพราะมีตัวอ่อนเหลืออยู่ควรใส่ต่อเลยหรือพักกี่เดือนตัวอ่อน 2 ตัวที่ใส่แล้วติดแล้วหลุดเนี่ยคัดโครโมโซมหรือไม่อายุเท่าไหร่นะคะถ้าตัวอ่อนไม่ได้คัดโครโมโซมส่วนใหญ่มันก็จะแท้งเพราะเราไม่ได้คัดมันก็เลยหลุดงั้นต่อให้ผนังมดลูกสวยแค่ไหนถ้าตัวอ่อนผิดปกติมันก็จะหลุดไปเองตามธรรมชาติเขาเรียกว่า natural selection มันจะกำจัดตัวอ่อนที่มีความผิดปกติให้หลุดไปไม่ให้กำเนิดไปเป็นทารกเพราะต่อให้มันเป็นทารกได้ก็เป็นทารกที่พิการแต่กำเนิดคือดาวน์ซินโดรมงั้นตัวอ่อน 2 ตัวที่ใส่แล้วก็หลุดไปครูก็ขอเดาว่าไม่ได้คัดโครโมโซมเพราะว่าถ้าคัดโครโมโซมหมอมักจะไม่ใส่ 2 ตัวเพราะว่าหมอกลัวแฝดตัวอ่อนที่คัดโครโมโซมมันมีโอกาสติดสูงค่ะสูงถึง 75% ซึ่งครรภ์แฝดเนี่ยมันเป็นครรภ์ที่ผิดธรรมชาติมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดมีภาวะแทรกซ้อนมีภาวะครรภ์เป็นพิษเบาหวานขณะตั้งครรภ์ยิ่งถ้าอายุมากๆเนี่ยคุณหมอก็อาจจะไม่พิจารณาใส่แฝดให้เลยแต่ถ้าคนที่อายุน้อยๆโอเคคือเขายังไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของเบาหวานขณะตั้งครรภ์ครรภ์เป็นพิษความดันอะไรพวกนี้หมอก็อาจจะพิจารณาใส่ให้ตามคำที่คุณแม่ request แต่ถ้าเราคัดโครโมโซมตัวอ่อนแล้วและอายุเรามากเหมือนครูก้อยอย่างเงี้ยคัดโครโมโซมตัวอ่อนยังเหลือตัวอ่อนผ่านอีก2ตัวคัดโครโมโซมผ่านแล้วจะ request ใส่2ตัวที่คุณหมอไม่อนุญาตเลยนะอายุ39นะไปใส่อย่างเงี้ยมีสิทธิ์คลอดก่อนกำหนดสูงมากมีสิทธิ์ที่จะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ครรภ์เป็นพิษงั้นการที่หมอใส่ตัวอ่อนให้แม่2ตัวครูก้อยก็เลยคาดเดาว่าแม่ไม่ได้คัดโครโมโซมหมอใส่เพื่อเพิ่มโอกาสว่าเผื่อว่าตัว A มันผิดปกติตัว B มันปกติมันก็อาจจะได้ติดสักตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ปกติทั้ง2ตัวมันก็เลยไม่ติดนะคะนั่นคือสาเหตุที่1สาเหตุที่2มันอาจจะปกติแหละแต่ว่ามดลูกของแม่เนี่ยมันไม่พร้อมมันก็เลยฝังตัวไม่ได้แต่ครูก็คาดเดาว่ามันมาจากตัวอ่อนมากกว่าเพราะส่วนใหญ่ในเรื่องของมดลูกเนี่ยเป็นปัจจัยรองในเรื่องของตัวอ่อนเป็นปัจจัยหลักนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่แม่มีตัวอ่อนที่เหลืออยู่ซึ่งเป็นตัวอ่อนที่ไม่ได้คัดโครโมโซมแม่ก็ต้องทำใจเหมือนเดิมว่าเราไม่รู้ว่าตัวอ่อนที่เรามีโครโมโซมข้างในมันผิดปกติไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นอย่างเดียวว่าขอให้ตัวที่เราใส่มันเป็นตัวที่ปกติซึ่งสิ่งที่เราทำได้คือการเตรียมผนังมดลูกให้ดีที่สุดเพื่อรองรับตัวอ่อนตัวนั้นที่เราคาดหวังว่ามันจะปกติก็เตรียมตามสูตรที่ครูก้อยบอกนะคะถ้าเราหลุดหรือแท้งไปอย่างน้อย3เดือนค่ะให้มดลูกมันฟื้นตัวก่อนค่ะคนแท้งคนคลอดก่อนกำหนดก็คือคนคลอดนะคะมดลูกมันก็มีการขยายตัวนะคะต้องรอให้มดลูกเนี่ยมันเข้าอู่กินทุกอย่างตามสูตรนะคะกินเวอร์จินนารีด้วยมดลูกกระชับตัวเร็วนะคะ3เดือนบำรุงเต็มที่นะคะจากนั้นถึงค่อยไปใส่ตัวอ่อนตัวนั้นค่ะโอเคนะคะ